สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆครับ ในคลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของเกาหลีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นคลิปที่ 3 แล้ว เพราะอะไรเพราะว่ามันมีข้อมูลใหม่ครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ทำข้อมูลไปส่วนหนึ่งเล็กๆแล้ว แต่ว่าเป็นมุมของทางเขมรนะครับที่มันดึงเอาข่าวของทางเกาหลีเข้ามา แต่ทีนี้นะครับมันมี เพจของเกาหลีเนี่ยได้มีการนำเสนอข่าวนี้ แล้วก็ทำให้ Army Military Force นั้นดึงเอาข่าวนี้เนี่ยออกมารายงานแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยด้วย ผมว่ามันน่าสนใจมากครับ เราก็เลยอยากจะเอามาพูดคุยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าเรื่องราวในส่วนของที่เกาหลี มีปัญหากับกัมพูชานั้นมันเป็นอย่างไรมีอะไรเพิ่มเติมบ้าง แต่ที่สำคัญครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เห็นเลยมากมากที่สุดเลยก็คือว่ามันมีภาพพาสปอร์ตของไทยครับถูกทิ้งเกลื่อนเมืองเลย เกลื่อนพื้นที่กองขยะของทางเขมรนะทางเกาหลีเขาไปเห็นมา แต่ถามว่าปัญหาก็คือทำไมไทยเราถึงไม่เห็นภาพแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลนะครับจาก Army Military Force เป็นอย่างมากนะครับที่ได้นำเสนอเรื่องราวนี้ออกมานะครับ วันที่ 12 ตุลาคม 2568 นะครับ ในขณะนี้โลกออนไลน์ของเกาหลีใต้กำลังให้ความสนใจเกี่ยวกับภาพถ่ายที่ถูกเผยแพร่โดยชาวเน็ตนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีหนังสือเดินทางของสัญชาติไทย แล้วก็สัญชาติอื่นๆ อีกหลายเล่มถูกทิ้งอยู่ในกองขยะในประเทศกัมพูชานะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวถูกนำเสนอโดยเชื่อมโยงกับสถานที่การลักพาตัวแล้วก็กักขังพลเมืองเกาหลีใต้ในกัมพูชามีแนวโน้มเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ด้วยเหตุการณ์นี้ทางการเกาหลีใต้จึงได้มีการประกาศยกระดับคำเตือนการเดินทางไปยังกรุงพนมเปญจากเดิมในระดับ 2 เห็นไหมฮะคลิปคราวที่แล้วเนี่ยผมได้บอกแล้วนะเป็นลำดับที่ 2 นะก็คือการเฝ้าระวังในการเดินทาง ตอนนี้ ต้องเพิ่มระดับขึ้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้บอกเอาไว้ ในคลิปนี้เนี่ยมันมีข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าต้องยกระดับจากระดับ2เนี่ยมาเป็นคำเตือนพิเศษนั่นเองนะโดยขอให้ประชาชนเกาหลีใต้ยกเลิกหรือว่าเลื่อนการเดินทางไปยังกัมพูชาออกไปก่อน เว้นแต่เป็นกรณีที่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วนเท่านั้น โลกโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าโลกออนไลน์ของเกาหลีใต้นะครับได้โพสต์ภาพและหัวข้อภาพน่ากลัวถ้าคุณเข้าใจ พร้อมกับภาพถ่ายหนังสือเดินทางจากหลายประเทศที่พบในถังขยะ ผู้เขียนอธิบายว่านี่คือหนังสือเดินทางที่พบในถังขยะของกัมพูชา เมื่อภาพดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปนะครับ ชาวเน็ตต่างก็แสดงความตกใจและกังวลโดยกล่าวว่านักท่องเที่ยวไม่ทิ้งหนังสือเดินทางน่ากลัวมาก มีการลักพาตัวกี่ครั้งแล้ว ปัญหาการลักพาตัวในกัมพูชาดูร้ายแรงมากๆ บางคนก็แสดงความคิดเห็นอย่างตื่นตระหนกโดยกล่าวว่า คุณต้องปกป้องชีวิตของคุณเอง ดังนั้นอย่าไปประเทศอันตรายนี้ รัฐบาลควรห้ามการเดินทางนี้ไปยังกัมพูชาโดยเด็ดขาดนะครับ นี่ก็คือเสียงสะท้อนของ เจ้าของโพสต์นะครับ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์ เมื่อเร็วๆนี้นะครับคดีหลอกลวงเรื่องงานการกักขัง และการทรมานที่พุ่งเป้าไปที่ชาวเกาหลีใต้ ในกัมพูชามีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ กระทรวงการต่างประเทศรายงานว่าจำนวนคดีลักพาตัวชาวเกาหลีใต้ในกัมพูชาอยู่ที่ประมาณ 10-20 คดีต่อปี ระหว่างปี 2022 จนถึง 2023 เนี่ย แต่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเป็น 220 คดีในปีที่แล้ว และ 330 คดีในเดือนสิงหาคมปีนี้ เป็นที่ทราบกันดีว่าเหยื่อส่วนใหญ่จะถูกลักพาตัวโดยองค์กรอาชญากรรม หรือว่าการถูกหลอกให้ทำงานในต่างประเทศที่มีค่าตอบแทนสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนสิงหาคม นักศึกษาเกาหลีใต้วัย 20 ปี ที่เดินทางออกนอกประเทศโดยกล่าวว่าเขาจะเข้าร่วมนิทรรศการกัมพูชา ถูกพบว่าเสียชีวิต แล้วก็ตำรวจในท้องถิ่นสร้างความตกตะลึงไปทั่วประเทศด้วยการประกาศสาเหตุการเสียชีวิตว่าหัวใจหยุดเต้นเนื่องจากการทรมานหรือว่าหัวใจล้มเหลวนั่นเองนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วชายชาวเกาหลีอายุ 50 ปี ถูกลักพาตัวและทรมานในใจกลางเมืองของเมืองหลวงกรุงพนมเปญด้วยนะครับ โอ้โห อันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวเอามากๆนะ นี่ก็เลยเป็นสิ่งที่ผมอยากเอามารายงานเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆได้รับทราบนะครับ เอาละภาพนะครับมันอาจจะวนไปวนมาเพราะว่าภาพข่าวมันมีอยู่เพียงเท่านี้นะ ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆที่ภาพข่าวมันน้อยจนเกินไปนะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากครับ เพราะว่าไทยเราไม่เคยเห็นภาพแบบนี้เลย จนเกาหลีนะครับเขาได้สืบเสาะแล้วหาจนเจอว่ามันมีภาพเหล่านี้ปรากฏออกมาบนโลกโซเชียลนะครับ ใครที่รอดชีวิตออกมา ใครที่ไปพบประสบเจอกับสิ่งที่มันผิดปกตินะครับเขาก็จะถ่ายรูปมาให้ดูอย่างเช่น ในกองขยะแห่งนี้นะครับ มันก็มีพาสปอร์ตนะครับที่เป็นพาสปอร์ตของประเทศไทย โอ้โห บอกเลยนะ 50 เล่มเป็นอย่างต่ำนะครับ ที่กองอยู่ตรงนั้น แทบจะไม่เห็นว่ามันมีภาพของสมุดพาสปอร์ตของประเทศอื่นๆเลย ส่วนใหญ่เป็นของประเทศไทยทั้งนั้น แล้วมันอันตรายมากๆกับสิ่งที่เราได้เห็นนี้ เพราะอะไร เพราะผมมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า เอ๊ะ แล้วทำไมประเทศไทยเราไม่เคยเห็นภาพแบบนี้เลย แล้วคนไทยสักกี่คนครับ ณ เวลานี้ยังทรมานทรกรรมอยู่ในประเทศกัมพูชาอยู่ แล้วก็ยังใช้ชีวิตแล้วอยากจะหลบหนีออกมาก็ไม่สามารถทำได้ หรือหลายคนอาจจะเต็มใจนะครับ เพราะว่ามันมีข่าวตอนครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย ผมเห็นว่ามีไทยนะครับพยายามลักลอบเข้ากัมพูชา เพราะว่าไปทำงานที่กัมพูชาแล้วได้เงินเยอะ ไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไปเป็นสแกมเมอร์ แล้วก็ไปทำงานเกี่ยวกับพวกคาสิโนอะไรต่างๆเนี่ยมันได้เงินมหาศาลได้เงินดีกว่าที่อยู่ไทยด้วยซ้ำไป เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมากเลยนะครับ ถ้าอย่างไรแล้วก็เราจะต้องคอยจับตาดูให้ดีนะครับ ว่ากัมพูชาแหล่งอาชญากรรมของโลกนี้มันจะเป็นอย่างไรต่อ แล้วเราจะมีวิธีแก้ไขกันอย่างไรบ้าง รัฐบาลผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหาร หรือใครก็แล้วแต่ที่เป็นหน่วยงานของไทยน่าจะดูแลเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดอย่างเต็มที่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นมาได้อย่างเต็มที่ภายใต้ช่องคอมเมนต์ภายในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับและถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่ผมจะมานำเสนอต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ